สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับผมนะครับเจ๋งพาไปวันนี้นะครับก็จะพามาชมจุดชมวิวหนึ่งแห่งนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะพามาชมจุดชมวิวแห่งนี้นะครับก็คือจุดชมวิวเนินนางพญานะครับก็อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดชมวิวเนินนางพญาแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณนะครับถนนเฉลิมบูรพาชลทิศ เป็นถนนเลียบชายหาดนะครับที่มีความสวยนะครับติดอันดับต้นๆของภาคตะวันออกนะครับทุกคนถ้าใครเดินทางมา ถนนเส้นนี้นะครับต้องมาจอดรถมาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับ และนอกจากถนนสวยนะครับมีอีกหนึ่งแห่งนะครับก็คือตรงนี้จุดชมวิวเนินนางพญานะครับ ก็นักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะครับรวมถึงผมเองเนี่ยมาเที่ยวในครั้งนี้ มาชมพระอาทิตย์ตกนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้ผมไม่ได้รอชมนะผมจะลงไปด้านล่างนะครับก็จะเป็น บริเวณนะครับหาดคุ้งวิมานนั่นเองนะครับก็อยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถลงไปด้านล่างกัน นะครับก็มาชมแสงสุดท้ายของวันนะ นี่ครับก็เป็นถนนนะครับที่เราลงมาจากบริเวณจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ สามารถชมวิวได้เลยนะครับ ซึ่งข้างทางด้านซ้ายที่ติดกับทะเลเนี่ยก็จะเป็นจุดจอดรถนะครับเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็จะมีรถมาจอด ขายอาหารในช่วงเย็นๆนะครับก็เป็นจุดชมวิวจุดเช็คอินนะครับจุดนั่งพักผ่อนของ นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่พักผ่อนชายทะเลนะครับมีลมเย็นๆนะครับมีเสียงของทะเลซัดเข้าหาฝั่งนะครับก็ให้ความรู้สึกสดชื่นสบายไปอีกแบบหนึ่งทุกคน แล้วก็วันที่ผมมาเนี่ย ก่อนเดินทางกลับนะครับเราตั้งใจจะมาชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกนะครับแล้วก็ไม่พลาดนะครั้งนี้ได้ชมจริงๆนะสวยงามมากทุกคน ก็เป็นบรรยากาศมุมสูงเล็กๆน้อยๆนะครับในนี้นะครับ ก็ตรงชายฝั่งนะครับก็จะมีก้อนหินเรียงรายนะครับกันน้ำซัดอยู่แบบนี้ทุกคน สวยงามมากนะครับแล้วก็บรรยากาศเย็นสบายนะไม่ร้อนทุกคนครับถ้าใครมาแต่ว่าควรจะมาหลังจาก4 โมงเย็นไปแล้วนะถ้ากลางวันค่อนข้างจะร้อนนะครับก็มีที่จอดรถสะดวกสบายแบบนี้นะครับ สวยงามมากทุกคน นะครับส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากไว้ด้วยนะครับใครมาเที่ยวจันทบุรีนะครับจุดชมวิวเนินนางพญานะครับจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยและโรแมนติกอีกหนึ่งแห่งของจันทบุรีนะครับของภาคตะวันออก คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับเจ๋งพาไปครับสวัสดีครับ